ค่ะ
เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ของคณะรองแม่ทัพภาคที่ 3 ตกที่จังหวัดพะเยาครับหนึ่งในนั้นมีนักบินที่เพิ่งแต่งงานได้เพียง 8 เดือนครับ
เหมือนเขาเป็นคนติดเมีย วันหนึ่งโทรเป็น10รอบจนถึงวันสุดท้าย วันที่เขาเสียชีวิตเราก็ยัง วันนั้นปอชัยก็เหมือนเดิมค่ะ เช้าตอนก่อนบินไปลำปางเช้าโทรกลางวันกินข้าวโทรมีเพื่อนจปรของปอชัย inbox มา บอกว่าน้อง ติดต่อพี่ปอได้ไหมตอนแรกปอก็ยังไม่ได้คิดอะไรปอก็บอกว่าติดต่อได้ค่ะพี่ติดต่อไม่ได้หรอสงสัยปอชัยบินอยู่มั้งคะ เป็นชุดบินปอก็จะนอนคู่กับชุดบินแบบนี้ค่ะตลอดเวลา
นี่นะฮะ
อ๋อ นอนก็ต้องนอน
ค่ะชุดบินปอชายเนี่ยคือยังไม่เคยได้ซักเลยนะคะก็จะกางไว้นอนด้วย
อา
ครับ
กัน
นี่รูปที่วาง
ปอชายหน้าศพค่ะ
หน้าศพนะฮะ
หน้าศพ
ใช่
รูปนี้เป็นรูปของปอหญิงนะครับ
ที่เตรียมไว้สำหรับวันหนึ่งข้างหน้าที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเลือกรูปของเราเองแล้วก็เป็นรูปที่เรายังเหมาะสมกับสามีอยู่เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ bye bye เมื่อไหร่
ก็เหมือนว่าทุกวันนี้ก็ยังอยู่ได้ด้วยกำลังใจของปอชาย
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เขาจะจากไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปอชายทิ้งแต่ความทรงจำที่ดีไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็น ไดอารี่ของเขา ที่เขียนถึงเราตั้งแต่วันแรก
ครับ
ที่เจอกันแล้วก็ทำต่อเนื่องมาสม่ำเสมอ การเก็บรูปถ่ายการบรรยายใต้ภาพจดหมายที่เราใช้วิธีสื่อสารกัน
ค่ะ
ในสมัยที่เรายังเริ่มคบกันจนถึงแต่งงานกันโน้ตต่างๆเวลาที่
ครับ
พอรู้สึกว่าเราจะไปต่อไม่ไหวหรือรู้สึกว่าเราท้อแท้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ย้อนกลับมาดูความทรงจำดีๆแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าเราไปต่อได้
เหลือเชื่อนะฮะว่าคนคนหนึ่งจะใช้ความทรงจำเก่าๆเป็นกำลังใจแห่งชีวิตตามมาเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับกำลังใจแห่งชีวิตอันนี้สำคัญมากต่อปอหญิงท่านนี้เอาเธอเขียนไว้ใน Facebook ครับบอกว่ารอดูปอนะปอจะใช้อดีตใช้ความรักพร้อมกับความทรงจำที่ดีๆที่ปอชายทิ้งไว้ให้หล่อเลี้ยงหัวใจและเดินต่อไปเรายอมเป็นเมียที่ประหลาดที่สุดคนหนึ่งในโลก เรารู้ว่าตัวเองจะภูมิใจว่าเลือกคนไม่ผิด อย่างน้อยก่อนตายเราจะได้ทิ้งเรื่องราวดีๆไว้ว่าคนรักเดียวคนบ้าๆผู้หญิงแบบเรามันมีอยู่จริงนี่คือสรุปว่าเธอตั้งมั่นอย่างไร
คือเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะบอกว่าเนี่ย ความรักอย่างแท้จริงมันมีจริงๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ดู VTR ไปเมื่อสักครู่นี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามถึงเรื่องสำคัญเรื่องที่ คุณปอชายก่อนเสียชีวิต ได้ทิ้งชีวิตน้อย
ใช่ค่ะ ได้ทิ้งค่าหัวใจดวงน้อยๆไว้กับเรา
ๆวันที่มาออกรายการของเราเมื่อ 27 มกราปีที่แล้วนะฮะปอหญิงท้องอ่อนๆอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับวันนี้ต้องถามถึงเรื่องตรงนั้นว่าตกลงยังไงครับ
ค่ะ
ปอมีภาวะเลือดออกตลอดค่ะ แล้วก็ ตัวของผนังมดลูกไม่แข็งแรงมาตลอด
ค่ะ
จนเสียน้องไปเมื่อเดือนมีนาคม
โอ้
ค่ะ ก็ ปอแท้งน้องตอนมีนาปี 58 บอกความรู้สึกไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นภาวะ สูญเสียซ้ำๆที่มันอัดเข้ามา จะทำยังไงดี จะอยู่ต่อไปยังไง
อืม
ก็ ระบบคิดที่กลับมาพยายามหาความหมาย ของการที่จะมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ปอเองก็เชื่อ
อืม
ในหลักพระพุทธศาสนาว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาป
อืม
อือฮึ
เราก็ต้องพยายามหาแรงบันดาลใจที่จะทำยังไงให้ยังอยากหายใจอยู่ต่อกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยบอกว่าก็มีเรื่องการเงินปัญหาทางด้านการเงินตามมาอีก
ตอนที่เรารักษาตัวเนี่ยรอบแรกอะค่ะ เราก็เข้าโรงพยาบาลปกติ
ค่ะ
แล้วพอรอบที่2เนี่ยเนื่องจากว่าติดเชื้อรุนแรง คุณหมอก็บอกว่าต้องเข้า แอดมิด คืนนี้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเตรียมผ่าเพราะรอไม่ได้
ค่ะ
อืม
เนื่องจากมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่ เรารอรับราชการทหาร แล้วก็สิทธิต่างๆในการเบิกเนี่ยเราไม่มี
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
ก็ ค่ารักษาพยาบาลก็ 5 คืน
ค่ะ
ก็ประมาณ
อืม
130,000
อืม
โอ้ 5 คืน 130,000 เลย
ค่ะเพราะว่าผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
โอ้เอาเงินที่ไหนฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายที่หวังว่าจะเอามาทำอะไรเพื่อปอชายนี่แหละค่ะ จ่ายไปทั้งหมด
อืม แต่ตอนที่ปอชัยเสียชีวิตไปในฐานะที่เป็นข้าราชการทหาร
อ๋อ ข้าราชการ
ค่ะ
น่าจะมีเงิน ช่วยเหลือ เยียวยาหรือว่าเงินบำนาญ
ค่ะ ช่วง
บำรุงประมาณนี้ฮะ
กองทัพบกเนี่ยเข้ามาดูแลค่ะ เข้ามาดูแลทายาทกรณีนายทหารเสียชีวิตจากการปฏิบัติราชการ จะมีเงินต่างๆที่เข้ามาดูแล support ซึ่งเงินตรงนี้ปอชายเนี่ยก็ได้ทำมอบให้กับทางคุณพ่อคุณแม่
อ๋
แล้วก็
อ๋อ
อ
จะมีของภรรยาส่วนหนึ่ง ซึ่งปอก็มองว่าปอชายทำสิ่งที่สมควรที่สุดแล้ว เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้อยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทิ้งไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ก็คือเงินจำนวนนี้เพื่อที่ว่าท่านจะได้อยู่ได้
ค่ะ
อืมบุพการีนะฮะ
ส่วนเราก็ยังมีกำลัง
อืม
เห็นบอกโดยการไปกู้เหรอฮะ
เริ่มแรกเนี่ยค่ะ หลังจากที่ปอชายเสีย ชีวิตแล้วก็เราเสียลูกไปเนี่ย ปอก็ขอ ออกมาจากบ้านพักในค่ายก็คือเขามีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น ความคิดเราจะจมอยู่กับความเศร้าเราจะไม่มีพลังที่จะทำอะไรได้อีกแล้วเราก็มาขออาศัยพี่นุชเพื่อที่จะค่อยมาคิดตั้งหลัก
อืม
ว่าจะทำยังไงกันต่อปอโชคดีค่ะที่ได้เจอกัลยาณมิตรก็คือว่าพี่นุชพาปอออกมาในโลกของความจริงว่าปอจะ มัวจมกับกองทุกข์อยู่นานไม่ได้
อืม
ปอเป็นภรรยาปอชาย ปอจะ ทำให้เสียชื่อปอชายไม่ได้
ค่ะ
ปอชายตายอย่างมีเกียรติตายอย่างชายชาติทหาร ตายอย่างที่ธงชาติคลุมร่าง
อืม
ภรรยาของเขา ตายกระจอกไม่ได้
อือฮึ
ฉะนั้น จะอยู่ต่อยังไงให้ มีศักดิ์ศรี คำว่ามีศักดิ์ศรีในที่นี้หมายความว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองได้
อืม
อืม
มีภาระหนี้ก็ต้องมีกำลังที่จะส่งได้
ค่ะ
พี่นุชพาปอพาร์ทออกมาในโลกของความจริงแล้วก็บอกว่านี่คือภาระที่รออยู่
ค่ะ
นี่นะภาระหนี้นะที่ปอหญิงปอชายกู้มาแต่งงานนะมีให้ส่งทุกเดือนนะจะนอนจมอยู่ไม่ได้นี่คือ
อืม
part ของการทำมาหากินคือเอาความจริงมาคุยกันจะทำอะไรดี
ค่ะ
ทำอะไรครับ
อืม ค่ะแล้วเริ่มต้นยังไงคะ
พี่นุชมีกิจการร้าน wedding
ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยงานพี่ที่ร้านก่อนเดี๋ยวพี่ให้
อืม
ช่วยทำปากกาขนนก
อา
สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเซ็นสมุดอวยพรเนี่ยพอทำงานฝีมือตรงนี้ได้ไหมแกก็สอนปอทำปอก็ทำเพราะปอรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
นอกจากในเรื่องของภาระหนี้สินที่รออยู่เนี่ยปอรู้จุดประสงค์พี่นุชว่าแกต้องการให้ปอมีอะไรทำเพื่อที่จะให้จิตใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับงาน
อา
ไม่ฟุ้งซ่าน
ใช่ค่ะไม่
อืม
อืม
ให้จิตใจเนี่ยจมกับความเศร้าพอมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราต้องทำ
นี่คือเริ่ม
อ่า
พี่นุชก็
ต้น
โพสต์ทาง Facebook ว่าเนี่ยเดี๋ยวมีปากกาขนนกปอหญิงทำเท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
กำลังใจทุกคนที่ติดตามบอกอยากได้ปากกาขนนกที่ปอหญิงท
ทุกคนหลั่งไหลเข้ามา
อืม
ำทำยังไงซึ่งจริงๆในตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะส่งร้าน
อืม
wedding สำหรับคู่บ่าวสาวกลายเป็นว่าเราต้องทำให้กับ
ค่ะ
ท่านที่มาให้กำลังใจเราให้กับแฟนเพจหรือคนที่ติดตามเราที่อยากจะช่วยเราในตอนนั้นนะคะ
โอ้
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก
ใช่ค่ะปากกาขนนก
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยมาจาก
ทำเยอะไหมคะ
คุณปอไงปอเป็นสัญลักษณ์ของ
อ๋อ
เป็นปากกาขน
ความรัก
ค่ะ
นกปากกาแก้ร้องไห้คือทำเพื่อไม่ให้
ฮะ
ปากกาแก้
ร้องไห้
โอเคร้องไห้สำหรับ
ร้องไห้
ใช่ค่ะ
คุณปอเอง
ก็จะเป็นศัพท์ที่เราพูดกันเลยว่าเนี่ยปากกาแก้ร้องไห้แล้วก็เริ่มได้เงินมา
อืม
ที่จะส่งหนี้และ
อา
เงินงวดหนี้รายเดือนเราเริ่มเฮ้ยกำไรจากการขายปากกาเราส่งงวดแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้แล้ว
อืม
ช่วงระหว่างเรารอรับราชการเนี่ย ก็เริ่มทำปากกาไม่ไหวค่ะมือเริ่มพองมือเริ่มเป็นหนองเพราะว่าเราต้องใช้
โอ้
อืม
ปืนกาวทำเพราะเราทำคนเดียว
อืม
ก็มองหน้ากับพี่นุชพี่อย่างนี้มือเราต้องเน่าแน่เลย
อืม
อ๋อ
เราทำยังไงกันดี ก็สกรีนเสื้อขาย
ค่ะ
เป็นโลโก้
อืม
เป็นรูปของปอหญิงปอชายทำเป็นลายเส้นหลังจากนั้นปอเขียนหนังสือขาย
อืม
เขียนหนังสือ
ค่ะไพลอตปอ ไดอารี่เล่ม 1เล่ม2
ค่ะ อา
เล่าตามไดอารี่ของปอชาย
ค่ะ
เห็นบอกมีคนปรามาสเข้ามาด้วยใช่ไหม
เรา ใช่ค่ะ
ในแง่ลบคนพูดเขาพูดอะไรกันบ้างหลัง
ใช่ค่ะ
อาในแง่
จาก
อย่างเช่นดราม่า
ลบ ค่ะ
เอาชื่อสามีมาหากิน
อา
อุ้ยเหรอฮะ
อืม
มีกระแสลบเข้ามามากมายเช่นเดียวกับกระแสกำลังใจค่ะที่ก็ล้นหลามมาก
อืม
อืม
ซึ่งปอก็คิดว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำให้คนทุกคนเข้าใจฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำให้ปรากฏอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเราเอง เพราะว่าทุกท่านที่ติดตาม เรื่องราวที่ปอเล่าผ่านทาง Facebook ทุกวันเนี่ยผ่านตัวหนังสือของปอชายผ่านรูปถ่ายผ่านเรื่องราวของเราเนี่ยแล้วรู้สึกว่ารัก แล้วก็เอ็นดูปอชายแล้วก็เลยอยากจะช่วย
อืม
คนที่ปอชายรัก อยากให้เขารอดจนเรามีความรู้สึกว่าภาระหนี้เราเนี่ยเราจัดสรรได้แล้วที่เราจะส่งแต่ละเดือนแต่ว่ามันมีเงินส่วนเกินมา
ค่ะ อืม
เอาละ
ทีนี้มันจึงเป็น point ของการที่ว่าปอเองเนี่ยการที่ปอทำตรงนี้ทำเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน
ค่ะ
ทำเพื่อไม่ให้จมความเศร้าทำเพื่อให้มีเงินส่งหนี้พี่นุชก็บอกว่าพี่นุชเป็นห่วงว่าเดี๋ยวคนจะมามองว่าถ้าจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีปอต้องมีที่อยู่เป็นของตัวเองนะ
อืม
อือ
เงินเหลือใช่ไหม
อืม
ปลูกบ้านกันไหม
โอ้
ทำที่เก็บของให้ปอชายไหม
ค่ะ
มันก็เริ่มเป็นพอยต์แรกมาว่าอ่ะกลายเป็นเรื่องของการเก็บเงินสร้างบ้านพอมีรายได้มาเนี่ยเฮ้ยเราเริ่มจะสร้าง อาณาจักรแห่งความคิดถึงสุดหัวใจได้แล้วนะตามที่เราฝันกันไว้ก็คือ Pilot Paul Gallery เป็นรูปเป็นร่างค่ะเริ่มมีเงินมาจ่ายช่างงวดแรก
ค่ะ
เริ่มมาเรื่อยๆอิฐมาปูนมา
ค่ะ อืม
หลังคามา เริ่มลานจอดฮอโครงเหล็กอะไรมาตามแปลนที่เราอยากให้อาณาจักรนี้เป็นที่ของปอชายให้เขาเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาอุ่นมันคือที่ของเขานะ
อืม
เราทำให้เขานะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแกลเลอรี่นี้ทุกวันนี้มีคนไปดูเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะเยอะค่ะเป็นร้านอาหารด้วยค่ะเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร
อ๋อผสมอยู่ในนั้นเป็น
ค่ะ
ก็คือเราสานต่อเจตนารมณ์ที่เขาอยากทำตั้งแต่มีชีวิตอยู่เราเคยไปไหว้พระเราก็พาเขาไปแบบนี้ขึ้นรถไปทำงานบางทีก็พาไปแต่พาไปนี่ก็ถ้าไปทำงานก็จะนั่งอยู่ในรถนิดนึงค่ะ
ร้านกาแฟนะ เช่นไปไหน
อา
ก็ให้ปอชัยนั่งรอในรถ
เฝ้ารถ
เฝ้ารถ
อา
โอ้โห
แล้วก็
แหมใช้งานเลย
ใช้งานเลย
อืม
ไปกินไอติม
นะ ค่ะ
อืม
ที่
ให้ปอชัยไปซื้อ
ในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่
ให้
ก็
ได้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่
<laughs> เราต้องสั่งค่ะต้องสั่งแล้ว
เออ
อ๋อ
ตั้งให้เรา
จริงเหรอแล้วคนข้างๆเขาไม่กลัวเหรอคะเหมือนกับว่าเหมือนเรา
ใช่ค่ะ แรกๆเนี่ยเป็นช่วง
รูปนี้ก็คือรูปนี้เลย
รูปนี้เลยค่ะรูปสุดหล่อๆแบบนี้แหละ
แล้วไปไหนอีกที่จะทำให้คนแบบงงๆว่าเอ๊ะ
แล้วก็ ไปดูหนังค่ะ
เอารูปนี้เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ก็ไปดูหนัง 2 ใบค่ะ
ซื้อตั๋วกี่ใบคะ แล้วก็ให้เขานั่งอยู่ข้าง
อันนี้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะเธอเอา
ๆจริงเหรอ
พอเริ่มเราจิตใจเราเริ่มเข้มแข็งเราก็เริ่มเราไปดูหนังกันเพราะเป็นกิจกรรมที่สามีเราชอบ
ค่ะอาแล้วพนักงานเขาว่ายังไง
เออ
อย่างที่บอกค่ะต้องถูกมองอยู่แล้วเป็
อื ม
ครับ
นปกติค่ะอยู่ดีๆเอ้ามายังไงเนี่ย
เออ
ไปซื้อตั๋วไอ้นู่นไอ้นี่ทีแรกเรายังค่ะเราก็ เราจะมีเป้ประจำตำแหน่งของเราค่ะ
ใส่เป้
เราก็เอาสามีเราใส่เป้สะพายหลังไปใช่ค่ะ
เอาสามีเราใส่เป้
เราก็ไปซื้อตั๋วปกติค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทีนี้พอจะเข้าในโรงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเราไปดูหนัง
อืม อืม
อืม
เราก็ต้องเอาสามีเราเนี่ยมานั่งกับเราครั้งแรกเนี่ยเราปอก็ต้องเหมือนกับทดสอบตัวเองเหมือนกันว่า จะใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการเนี่ยได้ไหมเรา
อา
ก็สู้กับภูมิคุ้มกันตัวเองค่ะ
เราจะทนต่อสายตาคน
อืม
ใช่ค่ะว่าเราแค่ไหนแล้ววันนั้นเนี่ยปรากฏว่าทั้งโรงเนี่ย
อื่นที่มองได้ไหม
มีคนดูประมาณ4คน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นรอบดึกเขาน่าจะมี list เช็คอยู่ค่ะว่ารอบนี้มีตั๋วกี่ใบนู่นนี่นั่น
อืม
ก็คงน่าจะมีตั๋วเนี่ย4แต่ว่าทำไมเห็นคนเดินเข้า3
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาเห็นข้างล่าง2แล้วเพราะว่าเรานั่งด้านบน
ค่ะ
อืม
น้องเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เดินมาเขาเอาไฟฉายมาค่ะ
ค่ะ
อืม
ถือไฟฉายมาเดินมาย่องๆมาเพื่อที่จะมาแบบเป็นห่วงอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาเห็นแล้วนั่งคนเดียวพอสาดไฟมาป้าบเจอหน้าวรพงษ์
อืม <chuckles> เออ
เจอหน้าวรพงษ์
เขาก็แบบ
เออค่ะ
ฮะพันเอกวรพงษ์ช่างสลักอ่า
หน้าก็เนี่ยใสๆอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืม
ค่ะ
ก็แบบ
รูปหล่อ
ผมขอโทษครับพี่
<chuckles>
เดี๋ยว ครับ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  ของพี่ซื้อตั๋วกี่อ๋อพี่มาดูกับแฟนพี่ค่ะครับพี่แล้วเขาก็ผมขอโทษครับพี่แล้วเขาก็เดินแบบโลกๆไปอะค่ะทีนี้
เออ
ค่ะ
เราก็โอเคเราเริ่มสร้างความเคยชินแล้วพอหนังจบเนี่ยเขาก็มายืนรับเราข้างนอกเลยนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
เราก็ยิ้มส่งยิ้มให้เขา
แล้วเราก็ถือรูปออกมา
แล้วก็บอกว่า เราก็หนีบใส่จักรแล้เรามาค่ะ
อาหนีบอา
แล้วก็เขาก็เริ่มจะจำหน้าเราได้เพราะครั้งที่สองเราไปเนี่ยกลายเป็นว่า อ้าวพี่ วันนี้ โรงนี้มี 4-5 คนสบายอะไร
เอ
อืม
อย่างเงี้ย
เออเออเอ
อ
<laughs> กลายเป็นแบบว่าเป็นอันรู้กันว่าอ๋อ
อ
ๆค่ะ
เดี๋ยวพี่ปอหญิงจะมาประมาณนี้
เออ
อืม
มาดูเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่า
อืม
พกไปจนเป็นเรื่อง ที่ประเทศเกาหลีทำให้ใครเขาเป็นลมล้มพับไปแล้วอะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ประเทศเกาหลีเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ปอชายบอกว่าตัวเองเราอยากไปจังเลยคือตอนเขา
อืม
อืม
มีชีวิตอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปเที่ยวกันนะเรา list ไว้แล้วว่าเขาอยากไปไหนมั่งเดี๋ยวไปด้วยกัน
อืม
เราก็พาเขาไปอย่างเนี้ยค่ะเราก็รอดมาค่ะโปร่งโล่งสบายเราผ่านตม.
ค่ะ แล้วก็พกรูปนี้เหมือนเดิม
ด้วยความสบายใจค่ะเราก็ใส่เป้ของเราไปเป็นแบบพิชาทัวร์ลูกเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบกลุ่มๆท่านที่ติดตามแฟนเพจเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันแบบสนุกสนาน
อา
ทำไมถึงทัวร์ลูกเป็ดทัวร์ลูกเป็ดนี่คือ
แบบ
อ๋อ
ไปดู
น่ารักไงคะเวลา
น่ารักพอลงรถเสร็จก็กลับ
กินข้าวเสร็จพอเดิน กลับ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 
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือแบบเดินตามกันนะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อคิดว่าทัวร์ลูกเป็ดแบบนั้น
เดินตามกันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสัญลักษณ์เราก็จะถือเป็ดไงคะ
<laughs> เออน่า รักๆ
อ่าโอเค
น่ารักก็ในวันที่ไปเกาหลีเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหนึ่งใส่ชุดฮันบก
อืมอืม ค่ะ
ชุดประจำชาติและก็ถ่ายรูปในกลุ่มเนี่ยมี42ท่านที่ไปด้วยกัน ทุกท่านเนี่ยก็เตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมที่จะแบบเข้าคิวที่จะถ่ายรูปสวยๆและ
อา ค่ะ
เจ้าของร้านที่เป็นคนดูแลเรื่องการแต่งตัวชุดฮันบกอะไรอย่างเงี้ยที่นั่นนะคะ
เป็นคนไทยไหมคะหรือว่าเป็นคนเกาหลีเป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทย
ก็ยังคง ใช้ชีวิตอยู่กับปอชาย อยู่ทุกที่นะครับ
ค่ะ
แทบจะทุกไหน
นี่คือที่ไหนคะ
อันนี้ในห้องที่บ้านค่ะ
นี่ที่
ในห้องที่บ้าน
ห้องนอนค่ะ
ครับห้องนอนนี้ก็จะเห็นชุดของข้างหลังนี่เป็นชุดทหาร หลังรูปนะฮะ
หลังรูปเป็นชุดบินค่ะ
เป็นชุดนักบิน
ที่อยู่ที่เตียงนะคะ
อา
ใช่เป็นชุดบินปอก็จะนอนคู่กับชุดบินแบบนี้ค่ะตลอดเวลา
นี่นะฮะ
อ๋อนอนก็ต้องนอน
ค่ะชุดบินปอชายเนี่ยคือยังไม่เคยได้ซักเลยนะคะก็จะกางไว้นอนด้วย
อ
ครับ
กัน
านอน
นี่รูปที่วาง
ปอชายหน้าศพค่ะ
หน้าศพ
หน้าศพ
ใช่
นะฮะรูปนี้เป็นรูปของปอหญิงนะครับ
ที่เตรียมไว้สำหรับวันหนึ่งข้างหน้าที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเลือกรูปของเราเองแล้วก็เป็นรูปที่เรายังเหมาะสมกับสามีอยู่เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ bye bye เมื่อไหร่
โอ
อืม้
เพราะสามีเราไปเนี่ยเขา fix ความหล่อไว้แบบนี้เลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราไปตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเรากินเด็ก
อ๋อ อา
โอเคครับ
นี่เตรียมการ
ก็คือ
เราก็เลยเลือกแค่รอว่าชาตะกับมรณะเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ อา
ครับเป็นรูปที่เตรียมเอาไว้สำหรับงานศพหรือว่ารูปที่วางหน้าศพของปอหญิง
อ๋อ
จะได้ดู
เจ้าตัวเตรียมเอาไว้เองครับ
เหมาะสมกันหน่อยค่ะ
อ๋อ
ครับเอาล่ะนี่คือรูปที่อยู่ในห้องนอนนี่ครับขับรถไปไหน
ขับรถ
อันนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ
โอ้ไม่ได้โดผิดกฎหมายนะเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัด
เออต้องคาดต้องคาด
ปอชายไม่ได้คาดเข็มขัดผิดกฎหมายนะครับโอเคครับแล้ว
<chuckles> อืม
อันนี้ไปดูหนังค่ะ
ก็
ไปดูหนัง
นี่ก็คือนะฮะเอาตอนรออยู่หน้าโรงใช่ไหม
ไปดูหนัง ใช่ค่ะก็นั่งแป้นแลนกันอย่างนี้แหละค่ะ
กำลัง นั่งแป้นแลนรอที่จะ
ใช่ซึ่งตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเขาชินกับเราไปเอง
ค่ะ
ว่าอ๋อโอเคโอเคโอเคอย่างเงี้ย
โอเค
มีใคร
แล้วนี่ไปเที่ยวไหนฮะ
ทุ่งทานตะวัน
อ
ทุ่งทานตะวั
ค่ะ
ืม
นนะฮะก็ถ่ายรูปคู่กับสามีมาด้วยนะครับ
อา
นะฮะพกไปทุกที่นะครับ
อ๋อ
นี่แหละครับนี่อยู่ที่ไหนฮะ
นี่ที่
อันนี้ในแกลเลอรี่ค่ะกำลังเขียนหนังสือ
ของ
กำลังเขียนหนังสืออยู่นะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ยังไม่ได้ทิ้งความทรงจำดีๆกับปอชายอย่างที่ว่านะฮะ
ค่ะ จริงๆถ้าเป็นพกรูปเล็กๆหรือว่ามันไม่สะใจเราคะรูปเล็กๆใส่กระเป๋าตังค์ไว้อะไรอย่าง
ทำไม
อย่างนี้ค่ะปอมีความรู้สึกว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ย
เงี้ย
ครับ
ปอเป็นยังไง ปอต้องเป็นแบบนั้นเพราะปอมีความรู้สึกว่าปอเกรงใจปอชาย เพราะตอนแรกเนี่ยปอเคยพกแบบนี้มาตลอดเวลา
ไม่ จริงเหรอไม่หมายถึงไม่
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคือ
ไปไหนมาไหนก็อย่างเงี้ยเราไม่เคยเปลี่ยน
อ๋อหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเราก็
ใช่ค่ะแล้วอยู่ดีๆเราคิดว่าเอ๊ะการที่สายตาของคนรอบข้างมองเรามาเนี่ยทำให้เราต้องลดไซส์สามีเรา
ลดไซส์
เราก็เลยรู้สึกว่าเราเกรงใจเขาจังเลยอ่ะตัวเองไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยว
เออ
ห้ามลดไซส์เลยเหรอ
เราไปกันแบบนี้แหละเราชินแล้วแล้วตอนหลังเราก็จะได้สร้างความเคยชินให้กับคนรอบข้างเราไปเองปอมีความรู้สึกว่ายิ่งนานไปเนี่ยปอยิ่งมีความรู้สึกว่ารูปเนี้ยยิ่งมีค่าขึ้น
อ้อ
ยิ่งมีความรู้สึกว่าเรามี
อืม
reaction ต่อกัน
ค่ะ
ยิ่งคุยกับเขาเนี่ยโห คุณฝนคะถ้าเกิดว่าเรามีล็อกเก็ตนะคะตามองก็ไม่ดีอะค่ะมองไม่เห็นแต่ถ้าแบบนี้เราแบบตัวเอง
อ๋อ โอ้มันเห็นชัดดี
ใช่ค่ะ
ใหญ่ดี
อ๋
เรามีความรู้สึกว่าเราสะใจมาก
ใหญ่ดี
อ
เลยเราได้คุยกับสามีเรา
ค่ะค่ะ
เขาสบตาเรากลับมา